สวัสดีนะครับผมพบกับช่องวรินทร Channel นะครับผมเกษตรสร้างรายได้นะครับผมวันนี้มาเยี่ยมชมแปลงปลูกผักบุ้งของเกษตรกร บ้านหนองแวงตำบลหนองแวงอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่น วันนี้เราไปรู้จักกับเจ้าของแปลงปลูกผักบุ้งกันเลยนะครับผมเกษตรอินทรีย์บ้านหนองแวงไปชมกันเลยนี่เฮามาชมแปลงผักบุ้งนะครับผมของเกษตรกรหมู่ที่1ตำบลหนองแวงอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นนะครับผมเดี๋ยวเฮามาหูจักกับเจ้าของแปลงกันเลยนะครับผมสวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีครับผมเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ชื่อหยังครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อแม่บุญประสบเอกตาแสงจ้า
มื้อนี้เฮาปลูกผักบุ้งจักไร่ครับผม
ปลูกอยู่ประมาณงานนี่แหละค่ะ
งานหนึ่งแม่นบ่ครับ
ค่ะ ปลูกเฉพาะแค่ผักบุ้ง เพราะว่าผักอย่างอื่นมันเฮ็ดยาก
อ๋อครับผม
เพราะว่าผักบุ้งตลาดเขาต้องการ
ผักบุ้งนี่เฮาส่งไสแหน่นะครับแหน่ครับผม
ส่งส่วนมากก็ร้านเนื้อย่าง มีร้านเนื้อย่าง มีร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านขายอาหารนี่ล่ะ ร้านขายผักนี่ล่ะ แล้วก็มีอีกก็คือ ของเราอาทิตย์หนึ่งเราส่ง3เที่ยคือส่งของโลตัส ของโลตัสนี่สิส่งอยู่
เฮาสิเก็บจั่งใดนะครับผม
คืออังคารเรื่องการถอนผักบุ้งมันก็บ่ยากดอก เพราะว่าดินเรามันถอนขึ้นง่าย เพราะว่าเราได้มีการบำรุงดินเราใส่แกบใส่ปุ๋ยคอกไว้แล้ว มันก็ถอนง่ายอยู่ ถอนก็คือเราถอนกล้านี่ล่ะ ถอนพยายามบ่ให้มันขาด
ครับผม
รากมันสิบ่ขาด เพราะว่ามันสิถ้ารากมันขาดมันสิบ่สด
ครับ
ถ้าเราได้รากขึ้นมานำผักมันก็สิสดอยู่ตลอด
ครับ มื้อนี้เราไปส่งไสครับเนี่ยมื้อนี้
มื้อนี้สิส่งอยู่ร้านเนื้อย่างกับร้านก๋วยเตี๋ยว
ครับเขาสั่งจักโลครับร้านเนื้อย่างกับร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ครับผม
ร้านก๋วยเตี๋ยวสิมื้อละ6โล ร้านเนื้อย่างก็แล้วแต่มื้อลางมื้อก็15 10โล20โลแล้วแต่มื้อ แต่มื้อนี้นี่ร้านเนื้อย่างสิ15โล
ขายโลจักบาทครับ
ส่งเขาอยู่15บาท ขนาดของผักบุ้งของเรา18ถึง20มื้อเราสิขนาดนี้
ครับอ๋อก็คือผักบุ้งมีอายุ10 18ถึง22วันนะครับผมสามารถเก็บขายได้นะครับ
เกิน 22
สามารถสร้างรายได้
ก็พอได้เป็นเงินเก็บเงินซื้อขนมให้ลูกให้หลานไปน่ะ
อ๋อครับผมแต่แต่ละมื้อนี่เราได้รายได้ประมาณจักบาทครับในการเก็บผักบุ้งเนี่ย
ก็ได้มื้อละ300 400ก็แล้วแต่ออเดอร์ของเราส่วนมากนี่สิบ่ขาดอยู่ก็คือมื้อละ300
ครับก็คือเราเฮ็ดเช้าแลงแม่นบ่ครับผม
แม่นค่ะ
ก็คือสะดวกแล้วก็สำบายนะครับผมของได้ไปรับจ้างทางใดก็คือเฮ็ดแต่ผักบุ้งนี่เราก็มีรายได้เสริมหลังจากการทำนาแม่นบ่ครับผมคุณแม่
ค่ะ แต่ว่าผักบุ้งนี่ก็
คุณแม่ละเฮ็ดจั่งใดนะครับผม
คือปลูกได้ตลอดปีเลยก็เราต้องล้างสองน้ำมันจั่งสิสะอาด แม้นเราล้างแล้วทางร้านเพิ่นก็ต้องล้างอีก
ครับล้างเพื่อเอาดินออกแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
อันนี้คุณแม่เพิ่นบอกว่าเราต้องล้างสองน้ำนะครับผมเพื่อจะเอาดินออกเราต้องล้างต้องเก็บออกให้มันสะอาดแน่นะครับผมเพื่อจะไปส่งร้านเนื้อย่างถือว่าเป็นรายได้ที่ดีนะครับผม
แม่มันจั่งสิ
แพ็กผักบุ้ง
ของเกษตรกรส่งร้านก๋วยเตี๋ยวกับส่งร้านเนื้อย่างนะครับผมตอนนี้คุณแม่กำลังแพ็คของเพื่อส่งร้านเนื้อย่างกับส่งร้าน
ของบ้านเรานะครับ
ถ้าเราเฮ็ดเป็นกำมันก็สิง่ายในการแพ็ก
ก๋วยเตี๋ยวนะครับผม
กำละกิโล
อันนี้ส่งร้านก๋วยเตี๋ยวแม่นบ่ครับร้าน
แม่นค่ะ
กำละกิโลเนี่ย
แม่นค่ะ
คุณแม่จะส่งร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับผมประมาณ6กิโลนะครับผม
ค่ะ
อันนี้เป็นวิธีการแพ็คเพื่อส่งร้านก๋วยเตี๋ยว มันก็จะเหมือนกันกับการส่งร้านเนื้อย่างแม่นบ่ครับ
แม่น
นี่ครับผมคือคุณแม่นี่แพ็ค
ของเรานี่เป็นจั่งใดแหน่ครับตลาด
เพื่อส่งร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ของเราตลาดเราก็ นำร้านเนื้อย่างแหน่ร้าน ขาย ร้าน ขายก๋วยเตี๋ยวร้านค้า ในชุมชนนี่ล่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ เราเป็นเครือข่ายของ กลุ่มปลูกผักปลอดสารของบ้านโตน
การปลูกผักบุ้งเนี่ยเป็นจั่งใดนะครับผม
อ๋อการปลูกผักบุ้งมันก็เฮ็ดง่ายอยู่ถ้าผู้ใดอยากมีรายได้เสริม ก็เฮ็ดได้ตลอด ฤดูบ่ได้จำกัดว่าเราต้องเฮ็ดฤดู แล้งรึฤดูหนาวเราเฮ็ดได้ตลอด ก็พอได้มีรายได้ให้ กับครอบครัว นิดหน่อยน่ะนะ
ครับ เป็น ตัวอย่างที่ดีนะครับผมของเกษตรกรตำบลหนองแวงอำเภอพะยืนกรผู้ที่สนใจปลูกนะครับผม
ฝากถึงเกษตรกร จังหวัดขอนแก่น
ผู้ใดสนใจอยากปลูกก็ปลูกได้เด้อค่ะเพราะว่าเรามีเครือข่ายเรารับเครือข่ายอยู่ผู้ใดสนใจอยากมีรายได้เสริม ก็ติดต่อก็ได้ปลูกนำว่าเฮ็ดจั่งใดข้อยสิไปขายไส เรามีเครือข่ายของกลุ่ม ปลูกผักปลอดสารของตำบลบ้านโตนค่ะ
ครับขอเบอร์โทรคุณแม่อีกรอบนะครับผม
0881173641
ครับติดต่อคุณแม่ประสบได้ด้วยนะครับผม
ผู้ใดอยากซื้อหรืออยากมาเบิ่ง ก็ เราพร้อมที่สิ นำเสนอ
หรือให้ความรู้แม่นบ่ครับผม
แม่นค่ะ
ครับวันนี้ก็ได้ความรู้มากมายเลยนะครับผมในการปลูกผักบุ้งนะครับผมวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องวรินทร์ Channel เกษตรสร้างรายได้นะครับผมวันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ